สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้มาต่อที่ แอปบันทึกการส่งการบ้านนักเรียนของเราอีกสักรอบนะคะ คิดว่า ไปเจอปัญหาหนึ่งก็คือในเรื่องของการตั้งเวลาแล้วก็คิดว่าจะเพิ่มเมนูอีกเมนูหนึ่งเอาไว้สำหรับดูว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยไอ้วันนี้ใครส่งงานอะไรบ้างนะคะ โดยใช้คำสั่ง view นะคะ มาเรียนรู้การใช้คำสั่ง view กัน มา เราก็เข้าไปที่ AppSheet นะคะ เหมือนเดิมเราก็เข้าไปที่ AppSheet อ่า appsheet ดอท คอม ค่ะ เราจะไปแก้แอปของเรานะคะ มาที่ My Account แล้วก็ งานของเราแอปของเราชื่อ Homework ค่ะ ไปดูแอป ครั้งที่แล้วนะคะ ลืมลืมเช็คเรื่องเวลานะ ก็เลยวันนี้เอามาแชร์เรื่องการตั้งค่าเวลา ในการตั้งค่าเวลานะคะ มาที่ อันนี้แอปของเรา หน้าตาแอปของเรานะคะ ถ้าเราจะไปดูข้อมูลของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ status view table เราจะไปดู view table นะคะ view source เพื่อที่จะเชื่อมโยงเข้ากับ spreadsheet ใน Google Sheet นะคะ นี่ ฐานข้อมูลของเราเราสามารถเข้าจากตรงนี้นะคะ view source คุณต้องมาที่ตาราง คอลัมน์ก่อนนะ โอเค มาดูที่ status ดูนะ ครั้งที่แล้วเพิ่งไปสังเกตเองนะคะว่า เออ เนี่ย เห็นไหมเวลาปีพศมันไม่ถูก ไหมคะ ทีนี้เราจะมาตั้งเวลาให้มันถูกต้องตามเวลาจริงของเราทำยังไง ก็อันดับแรกเข้าไปเช็คที่ spreadsheet กันก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ มาที่ spreadsheet setting ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงแท็บ general คุณต้องเลือก locate อ่า local local หรือ locate เป็น Thailand นะ locate เป็น Thailand นะคะ อันนี้ฉันเปลี่ยนมาแล้วนะคะ แล้วก็ time zone จี เอ็ม ที ตอนนี้บวกเจ็ดนะคะ Bangkok ตรงนี้ตั้งค่าแบบนี้นะ ที่ spreadsheet นะ เราจะต้องมาตั้งค่าเวลาก่อน แล้วก็กลับไปที่แอปของเรานะคะ มาที่ แท็บ status นี่แหละ แล้วก็เลื่อนลงมา ตึ๊ดๆมาตรงนี้ค่ะ localization นะคะ date local คุณต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น Thailand นะคะ ถ้าเกิดใครเวลาผิดจะสังเกตว่ามันไม่ได้ตั้งค่าเป็น Thailand นะ หลังจากนั้นก็บันทึก ตอนนี้ดิฉันเปลี่ยนแล้วนะคะ ดิฉันเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็เซฟไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดมาดูนะ ตรงเนี้ย มันจะเป็นเวลาปีพศถูกต้องแล้ว สองพันยี่สิบ นะคะ เอาละ ทีนี้ เราจะมาทำสไลด์อีกสักสไลด์หนึ่ง ทำเมนูตรงนี้อีกสักเมนูหนึ่ง เรามีเมนูหน้าหลัก เรามีเมนูข้อมูลนักเรียน เรามีเมนูการส่งการบ้าน แต่ทว่ามันขาดไปเมนูหนึ่งคิดว่านะ มันน่าจะเป็นเมนูการรายงานผลว่าวันนี้วันที่ตอนนี้มีเด็กส่งงานประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มกัน เราจะมาที่ข้อมูล Data ค่ะ มาที่สไลด์ วันนี้มาใช้ข้อมูลตรงนี้นะคะ หัวข้อคำว่าสไลด์ สไลด์คือดิฉันจะไปดึงเอาข้อมูลจาก Data เนี่ยแหละ แต่จะเลือกเอามาเฉพาะบางส่วนนะคะ จะเลือกเอามาเฉพาะบางส่วน ก็จะเป็น add new slide ค่ะ add new slide ตรงนี้จะให้เมนูนี้ชื่อว่า report เป็นเมนูรายงานผลนะคะ ไปดึงข้อมูลมาจาก status เสร็จแล้วดิฉันจะไปเอาข้อมูลตรงนี้มานะเลือกมาตรงที่ slide column ก็คือคอลัมน์ตรงนี้นะคะ เวลารายงานผลดิฉันอยากได้เวลา ชื่อสกุล image ไม่เอาอ่ะแล้วก็มีคะแนนของเด็กกับความคิดเห็นครูเอามาไหมอ่าไม่ต้องเอามาก็ได้อะตรงนี้จะลบออกก็ได้นะ แต่ว่าให้ตั้ง row column ไว้ มันจะมีช่องว่างนิดหนึ่งเอาออกไปเลยแต่เราไม่ได้ใช้เนาะอ่ามี time บอกเวลา เวลารายงานผลบอกเวลา บอกชื่อสกุล บอกคะแนนของเด็กนะเอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็เซฟ อันนี้นี่ชื่อว่าสไลด์นี้ชื่อว่า report นะคะ บันทึกไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาจัดหน้าตาอยู่ที่ ยู เอ็กซ์ ค่ะ ยู เอ็กซ์ ปึ๊บ มาสร้าง add new view สร้างหน้าต่างการมองใหม่ที่ตั้งชื่อตรงนี้เราจะตั้งชื่อว่า รายงานผลละกัน รายงานชื่อว่ารายงานนะ แล้วก็ไปเอาข้อมูล for this data ไปเอามาจาก report slide นะคะเอาข้อมูลมาจาก report slide นี่ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะสร้างแบบไหนดี เอาแบบ table ไหม หรือจะเอาแบบ gallery ขอเอาแบบ table ดีกว่า วันที่สามสิบเดือนนี้มีใครส่งบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ประมาณนี้เนาะ เอาจากเป็นแบบนี้แล้วกัน table ต่อไป เราจะใส่เมนู เมนูรายงานตรงนี้ก็เป็น display ค่ะ ใช้คำสั่งเมนูบ่อยๆ จะได้จำได้ อ่า รายงานน่าจะเป็น paper คนดู มันก็จะมีไอคอนเยอะค่ะ แต่ว่า แต่ว่าจะใช้ตัวไหนดี อ่ะ เอาตัวนี้ละกัน อ่า paper ไอคอน paper เห็นไหมคะ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ละ อ่า ประมาณนี้แหละ เซฟค่ะ อ่า มาละ แค่นี้แอป แอปบันทึกการส่งการบ้านแบบง่ายๆ เพื่อจะเก็บข้อมูลการส่งการบ้านของนักเรียนก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาละนะคะ นี่ วันที่สามสิบสุดสวยส่งงานมาได้ห้าคะแนน เห็นไหมคะ สร้างรายงานขึ้นมา นักเรียน ข้อมูลนักเรียนหน้าหลัก หน้าส่งการบ้าน นะ อ่ะ วันนี้สั้นๆนะคะ ง่ายๆก่อน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันกับโปรเจกต์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ